เดียวเลยอ่ะ
ไหนท่องแม่สูตรคูณให้หม่าม้าฟังใหม่สิคะเจลิศ
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 42 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 เป็น 20 2 11 เป็น 22 2 12 เป็น 24
เก่งมากๆเลย ไหนแม่สามสักหน่อย
3 1 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15
3 6
18
3 7
21
3 8
24
3 9
29
3 9 27
3 9 27
30เป็น
30
31เป็น
33
32เป็น
36
เก่งมากเลย
36